อันนี้ก็เป็นโจทย์ตัวอย่างเรื่องของค่าคงตัวของสปริงนะครับ ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของสปริงอีกแล้ว ก็คือว่าสปริงเนี้ยมีค่าคงตัวของสปริงเนี่ยก็คือ spring constant เนี่ยเท่ากับ สี่ร้อย นิวตันต่อเมตรเอ้ย สี่พัน นิวตันต่อเมตร ถ้าเรายืดสปริงเป็นระยะทาง หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรจากจุดสมดุลของสปริงเนี่ยในทิศทางแกน x เนี่ยถามว่าแรง the what the what does แรงที่สปริงเนี่ยกระทำกับเราเนี่ยเป็นเท่าไหร่ What force does the spring apply on you? ก็ข้อนี้ก็ไม่ยากมากก็ใช้กฎของฮุกก็คือ F เท่ากับลบ kx โดยที่ x เนี่ยก็คือเอ่อระยะที่สปริงมันยืดหรือหดออกมา ซึ่งอันนี้มันก็คือ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร แต่เราต้องแปลงให้เป็นเมตรก่อน ซึ่งมันก็ได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง เมตร ส่วน k เนี่ยก็คือค่าคงตัวของสปริง ซึ่งโจทย์ให้มาแล้วก็เป็น สี่พัน นิวตันต่อเมตร แล้วเราก็แทนลงไปเลย จะเห็นว่าเมตรมันตัดเมตรนั้นแรงหน่วยเป็นนิวตันก็สมเหตุสมผลอยู่แล้ว โอเค ซึ่งคำตอบก็เป็นลบสี่สิบแปด นิวตัน จะเห็นว่ามันมีเครื่องหมายลบอยู่ เพราะว่ากฎของฮุกเนี่ยมันบอกว่าแรงเนี่ยมันจะทำทิศทางตรงกันข้ามกับเรา อย่างเช่นเรายืดสปริงแรงที่สปริงมันทำก็คือมันอยากหดกลับไป หรือเราไปหดสปริงแรงที่มันจะกระทำกับเราก็คือมันอยากสปริงมันก็อยากยืดกลับมานั้น จะเห็นว่าแรงที่ทำมันมีทิศทางตรงข้ามกับที่แรงที่เรากระทำมีทิศทางตรงข้ามกับที่เราทำลงไปนั้น มันก็จะมีเครื่องหมายลบ เพื่อบอกทิศทางว่าแรงมันทิศทางตรงข้าม ก็โจทย์ข้อนี้ก็จะประมาณนี้ครับ